ตัวเลขรายงานออกมาแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันศุกร์ที่สองกรกฎาคมอย่างที่คุณอริยาบอกตัวเลขน่าตกใจนะฮะทะลุไปอยู่ที่ หกพันแปดสิบเจ็ด รายนะครับ
อีกหนึ่งมาตรการที่ถูกนำมาช่วยในการป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็คือ Social Distancing หรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม
ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงาน
สร้างสุขภาคใต้ครั้งที่ สิบสอง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สารงานสารพลัง
ก้าวข้ามขีดจำกัด
สู่ภาคใต้แห่งความสุข
ในวิถี New Normal
อย่าลืมนะครับระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ